ช่วงเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับที่ผ่านมาประมาณหกโมง ห้าโมงนะครับมี รายงานมาจากลีกโปรตุเกสนะครับเป็นสื่อที่ชื่อว่าเรคคอร์ดโปรตุเกสนะครับซึ่งสื่อนี้อย่างที่คนรู้กันดีว่ามันไม่ใช่สื่อที่มีความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับก็ สื่อนี้นะครับรายงานไว้ว่าเชลซีนะยื่นข้อเสนอแปดสิบล้านปอนด์สำหรับวิกเตอร์เกียวเคเลสสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับต้องการฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่ตอนนี้เชลซีอาจจะยื่นข้อเสนออีกครั้งก่อนสิ้นเดือนนี้นี่คือการรายงาน จากเรคคอร์ดโปรตุเกสนะครับซึ่งโอ้โหทุกคนใคร เห็นน่ะก็ต้องคิดว่ามันเอ่อเฮ้ยมีความเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวนะครับผมมองว่าเป็นลือหนักๆและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับซึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ออกมารายงานอย่างชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เชลซีนะไม่ได้ยื่นซื้อข้อเสนอใดๆสำหรับวิกเตอร์เกียวเคเลสแม้ว่าจะมีรายงานล่าสุดก็ตามเกี่ยวกับเกียวเคเลสที่มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอน และจับตามองโดยสโมสรชั้นนำมากมายแต่ณตอนนี้โรมาโน่นะครับบอกว่าไม่มีการเจรจากับกับลิสบอนเกิดขึ้นหมายถึงเชลซีเนี่ยไม่มีการเจรจากับนักเตะคนนี้นะครับซึ่งโอ้โหถามว่า ฤดูกาลนี้ของเอลเกเลสเนี่ยเล่นดีหรือเปล่านะครับก็เล่นไปสามสิบห้านัดนะครับทำไปยี่สิบเอ็ดประตูนะครับในลาลิก้าโปรตุเกสเนี่ยเจ้าตัวลงไปสิบหกนัดทำไปสิบเอ็ดประตูเฉลี่ยแล้วนัดละ หนึ่งกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้งเนี่ยที่มีโอกาสยิงแล้วก็เฉลี่ยนัดละหนึ่งลูกเลยเออเอาจริงไหมซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่มันโหดอยู่เหมือนกันแล้ว ถามถึงอ่ะเชลซีมีข่าวกับนักเตะแบบนี้อีกแล้วอ่ะทุกคนซึ่งที่ผมบอกว่ามีอีกแล้วคืออะไร ที่ผมมองว่าเชลซีมีข่าวกับนักเตะอย่างนี้อีกแล้วก็คืออายุยี่สิบห้าปีซึ่งโอ้โห ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับโอ้โหเชลซีเนี่ยเห็นไหมผมบอกเลยนะครับว่า จะเอานักเตะที่ประมาณอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าไม่เกินยี่สิบหกซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆสำหรับวิกเตอร์เกียวเคเลสโอเครู้แหละว่า ยิงรวมทุกรายการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยหรือแม้แต่บอลลีกเนี่ยรวมๆแล้วยี่สิบเอ็ดลูก ซึ่งมันเป็นสถิติที่โหดมากๆนะครับเออสำหรับเด็กแค่อายุยี่สิบห้าปีเออบั้นปลายแบบเขาเรียกว่าอะไรคาบเกี่ยววัยรุ่นกับผู้ใหญ่เออซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีสถิติแต่ถามถึงนักเตะดาวรุ่งอ่ะเชลซีแม่งมีเยอะอยู่แล้วกองหน้าด้วยนะเออยิ่งเป็นกองหน้าด้วย คือแบบไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันอามาโดโบย่าเนี่ยผมก็เห็นมันก็มีแววนะเออแจ็กสันเนี่ยโอเคแล้วแหละว่าค่าตัวแม่งอาจจะไม่ได้มากเออเซ็นสัญญามาจากทางด้านของเรือดำน้ำสีเหลือง ค่าตัวอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะได้มีไม่ได้มีความคาดหวังมากโบย่าก็เป็นแค่เด็กปั้นค่าตัวก็ไม่ได้มีเออซึ่งมาจากอะคาเดมี่ของเราซึ่ง ถามถึงอ่ะไปสนใจนักเตะอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วเล่นในลีกโปรตุเกสอ่ะเอาตรงไหมการแข่งขันมันไม่ได้สูงขนาดนั้นเออสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเออซึ่ง ถ้าเอามาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าไอการปรับตัวกับลีกอังกฤษหรือแม้แต่การปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมหรือแม้แต่การปรับตัวในสนามเนี่ย เกียวเคเลสจะทำได้ดีอยู่หรือเปล่าและโอ้โหก็รู้ดีอยู่แล้วว่าประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับประสบการณ์ในลีกโปรตุเกสเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน พรีเมียร์ลีกเนี่ยการแข่งขันจะสูงกว่าความเข้มข้นในการเล่นบอลเนี่ยจะเร็วกว่าซึ่งณจุดนี้ผมมองว่ามันก็ควร ไม่ควรเสี่ยงอ่ะเออด้วยราคาด้วยแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเชลซีเนี่ยสมมตินะถ้ามันเป็นจริงๆนะแต่ส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าโรมาโน่ก็รายงานแล้วเชลซีจะเสนอหนึ่งร้อยเออแปดสิบล้านปอนด์ เอ่อเอ่อสปอร์ติ้งลิสบอนไม่เอาจะเอาแปดสิบล้านเออจะเอาหนึ่งร้อยล้านปอนด์คือแบบ อะไรวะไอ้เหี้ยคือแบบหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไปหวังกับนักเตะที่แบบไม่ได้มีเอ่อดีกรีเยอะขนาดนั้นเออเป็นแค่ดาวรุ่งอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเสี่ยงไปเออสำหรับข่าวนี้ก็ดีแล้วแหละที่โรมาโน่ออกมาปัดว่าเรื่องนี้เป็นข่าวลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่ออีกเรื่องนึงเลยก็คืออ่าไอแวนโทนี่นะครับก็มีรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับบอกว่าเอ่อเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับอีแวนโทนี่เนี่ยไม่ใช่โปรไฟล์ที่เชลซีกำลังมองหาณตอนนี้ ดังนั้นบางทีพวกเขาอาจจะเลือกสิ่งที่ทุกคน ที่คนรู้จักน้อยกว่าและมีชื่อเสียงน้อยกว่าอีกนิดหน่อยใครจะรู้ล่ะว่าพวกเขากำลังจะมองหาความเป็นไปได้ในทั้งหมดนี้ก็คือเอาง่ายตีความได้ก็คือ เดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่าเชลซีนั้นอาจจะไม่ได้เล็งอีแวนโทนี่เป็นโปรไฟล์หลักที่จะนำมาเสริมทัพแต่อาจจะมองไปหานักเตะที่ยังไม่ได้ค่อยมีชื่อเสียงและ กำลังที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี potential ในการพัฒนาถ้าเอาง่ายๆ เอาตรงๆไหมทุกคนเชลซีกำลังหาดาวรุ่งอีกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยผมรู้เลยไอ้ท่อนเนี้ยคือคือคือแบบเดวิดออนสตีนบอกว่า ดังนั้นบางทีพวกเขาอาจจะเลือกสิ่งที่คนรู้จักน้อยกว่าและมีชื่อเสียงน้อยกว่านิดหน่อยโอ้โหเอาง่ายๆ อีแวนโทนี่อ่ะ มีคนต้องต้องเชลซีจะต้องสนใจสมมุตินะเอาสนใจที่แบบนักเตะที่มีชื่อเสียงน้อยกว่าอีแวนโทนี่ถามหน่อยจะเป็นใครมันนึกไม่ออกหรอกไอ้เหี้ยสุดท้ายมันก็คือตีความง่ายๆคือดาวรุ่งนั่นแหละ กูถามหน่อยกองหน้ามึงจะเอาดาวรุ่งอะไรเยอะแยะวะไอ้เหี้ยเชลซีคือแบบ มีล้นทีมนะไอ้เหี้ยประสบการณ์หน่อยเพื่อน โอ้โหสโมสรมันถึงแบบเวลาอ่าเขาเรียกว่าอะไรท้ายเกมจังหวะที่ควรจะปิดเกมอะไรพวกเนี้ยมันทำได้แบบหวาดเสียวหลายๆครั้งมันชอบแบบโดนผู้อ่าโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ยิงท้ายเกมอยู่ตลอดไงเออแล้วแบบจังหวะที่แบบสมมตินะเชลซีโดนนำและต้องการได้ประตูจากท้ายเกมเนี่ย ไอ้จังหวะความนิ่งไอ้จังหวะความมีประสบการณ์หรือแม้แต่การเล่นบอลแบบ บุกบุกบุกไม่ยอมให้เสียบอลครองบอลให้เหนียวแน่นหรือแม้แต่ประสบการณ์ในการเข้าทำในจังหวะสุดท้ายเนี่ยเชลซีแม่งไม่ค่อยมีเลยเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีนักเตะอายุเยอะไม่มีนักเตะประสบการณ์ที่ ในแนวรุกเนี่ยมากมายขนาดนั้นยกเว้นลาฮิมเซอร์ลิงแค่คนเดียวนี่แหละมันคือปัญหาหลักแล้วเนี่ยมันยังมีข่าวกับนักเตะดาวรุ่งอีกคือแบบมึงจะหาคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าหรือแม้แต่มันจะมีชื่อเสียงน้อยกว่าทำไมวะทั้งทั้งที่ตอนเนี้ยแม่งมีเด็กอยู่ล้นทีมเอออันนี้ผมอยากให้สโมสรมึงถ้ามึงได้ยินกูเนี่ย กูอยากให้มึงคิดนิดนึงนะว่าเฮ้ยมึงควรจะเอานักเตะที่มีประสบการณ์มาวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยโอเครู้แหละว่านักเตะยังไม่ได้อายุเยอะแต่เอาง่ายโอซิเมนเนี่ยผ่านประสบการณ์มาจากลีกยุโรปเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยเนี่ยยูฟงยูฟ่าเนี่ยเล่นมาหมดแล้วส่วนตัวนะ ถ้าเอานักเตะอายุน้อยเอาโอซิเมนดีกว่าโอเครู้แหละว่าหน้าหนาวนี้อาจจะไม่ได้แต่มึงไปลุ้นซัมเมอร์ดีกว่าเออหน้าหนาวนี่ก็ทนทนใช้โบย่าไปก่อนก็ได้ถ้ามึงไม่มีตังค์นะเออสำหรับเชลซีก็ฝากไว้คิดนะครับสำหรับเรื่องนี้ มาที่เรื่องราวของเบนชิเวลกันบ้างนะครับก็เอ่อเบนชิเวลนะครับพูดไว้ว่าผมคิดว่าตอนนี้เราเริ่มมีสถานการณ์ที่ดีแล้วตอนนี้เราไม่แพ้ใครที่เดอร์บิดมาแล้วแปดนัดและการเอาชนะฟูแล่มในเกมดาร์บี้ท้องถิ่นนั้นทำให้เรามีโมเมนตัมอย่างแท้จริงก่อนที่เกมใหญ่กับมิเซอร์โบกำลังจะมาถึงนี่คือคำพูดของเบนชิเวลที่ได้พูดกับสื่อเอาไว้นะครับซึ่งโอ้โหถือว่า มีความเห็นที่หลากหลายนะครับอันนี้คือผมนำให้ทุกคนมาดูแล้วกันว่ามีความเห็นจากแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับผมจะคัดมาแค่ top comment นะครับทุกคนครับบ้างก็ว่าไอ้เหี้ยเรายังเหี้ยอยู่เลยโอ้โหเหี้ยเอ้ยโคตรแรงไอ้สัตว์คือแบบคล้ายๆได้แบบตีความว่าเฮ้ยเบนชิเวลเฮ้ยมึงมั่นใจเกินไปหรือเปล่าเพื่อนเอออีกคนก็ว่าความสม่ำเสมอเป็นเพียงส่วนที่ขาดหายไปโอ้โหอันนี้โดนใจจริงๆนะเรื่องความสม่ำเสมอเนี่ยเชลซีเนี่ยถามว่าชนะรวดแบบเนี้ยมีเกมที่ผมคิดว่าเชลซีนั้นจะตกม้าตายไหมมีด้วยมันมีแล้วไอ้นัดก่อนๆเนี่ยที่เชลซีแม่งชนะ สองสาม นัดรวดเนี่ยแล้วแบบมาอีกนัดนึงแม่งแพ้ทีมเล็กๆแม่งเสมอทีมเล็กๆคือแบบอะไรวะไอ้เหี้ยความสม่ำเสมอนี่คือแบบผมโคตรเห็นด้วยนะเอออีกคนนะครับก็บอกว่าในสามแมตช์ถัดไปนี่จะสมเหตุสมผลหรือไม่โอ้โหอันนี้คือแบบถือว่าเป็นอะไรที่แบบ มีหลากหลายความคิดเห็นนะส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าชีเวลพูดแบบเนี้ยมันเป็นการปลุกใจที่ดีเหมือนกันเออมันมี passion มันมันมองเห็นถึง passion ใน ว่าที่กัปตันทีมคนที่สองหลังจากที่ตอนนี้ลิสเจมก็ยังไม่ได้กลับมานะครับเออสำหรับ เบนชีเวลเออที่กล่าวสัมภาษณ์กับสื่อไว้แบบนี้นะครับ ปิดท้ายเลยนะครับข้ออันนี้เป็นเรื่องที่เราไปเปรยกันไว้แล้วนะแต่เออตั้งแต่เมื่อกี้นะครับก็คือเอ่อทางด้านของโซเช่มูรินโญ่นะครับโอ้โหตอนนี้แยกทางกับโรม่าไปที่เรียบร้อยนะครับโดยเอ่อสถิติของโซเช่มูรินโญ่กับโรม่าเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เอ่อชนะเออแข่งเอาง่ายๆแข่งไปหนึ่งร้อยสามสิบแปดเกมชนะหกสิบแปด เอ่อเสมอสามสิบแพ้ไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์การชนะของมูรินโญ่กับการคุมทีมโรม่าโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเปอร์เซ็นต์การชนะมีอยู่แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือแบบ น้อยมากๆนะครับไม่ยังไม่เลยครึ่งเลยอ่ะเออแล้วก็ได้ที่สองยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศ คอปออฟเนชั่นลีกก็ได้อีกหนึ่งถ้วยมีสองถ้วยเออได้ที่สอง หนึ่งแล้วก็ได้เอ่อคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อมูรินโญ่ถ้าถามว่าเอ่อเชลซีจะเอาไหมส่วนตัวนะผมมองว่าเร็วๆนี้นะยัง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 แล้วก็โอกาสที่จะกลับมาเชลซีเป็นหนที่สามเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่า ถามว่ามันมีโอกาสไหมมันมีนะแต่มันถ้าในหัวอกแฟนบอลอย่างเราๆนะผมมองว่าโอกาสน้อยถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมมองว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับโซเชียลมูรินโญ่ส่วนตัวนะผมมองว่าเชลซีน่าจะ move on แล้วแหละเพราะว่าอ่าด้วยการทำทีมหรือแม้แต่โซเชียลมูรินโญ่เนี่ยเขาเป็นโค้ชที่ไม่ได้มีความหัวอ่อนเออเหมือนหลายๆคนที่เชลซีเอาเพราะอะไรหลังๆมาเนี่ยเชลซีชอบโค้ชที่หัวอ่อนเออหลังจากที่แต่งตั้งท็อดโบลี่เนี่ยมาเป็น เจ้าของสโมสรใหม่เออชอบเออทางด้านของ เออเกรแฮมพอตเตอร์บ้างพอตบ้างเนี่ยเออที่แบบคอยเชื่อฟังบอร์ดบริหารและก็ไม่ชอบโต้เถียงเนี่ยเออส่วน โค้ชพวกนี้เชลซีจะชอบแต่มูรินโญ่เนี่ยโอ้โหทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าบางทีนะ ถ้าไม่ได้อะไรที่ต้องการหรือแม้แต่ไม่ได้แบบนักเตะที่เขาแบบต้องการที่จะเอาคนนั้นน่ะ บางทีเขาก็จะมีปัญหาอยู่กับบอร์ด อยู่บ้างเออซึ่งเชลซีนะอยู่นี้ผมมองว่าอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่อาจจะยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ณอยู่นี้มันเป็นแค่ความคิดเห็นของผม ซึ่งไม่ใช่ว่าเชลซีจะไม่ได้สนใจแต่ณตอนนี้พอร์ตก็ยังไม่ได้ผลงานแย่เออประมาณนั้นส่วนตัวนะผมมองว่า รอดูกันไปก่อนซึ่งขอให้ มูรินโญ่นั้นสมมตินะไปรับงานทีมอื่นๆเนี่ยขอให้ทำผลงานได้ดีแล้วก็ เป็นโค้ช ที่อยู่ในใจของพวกเราเสมอไปแล้วกันเออประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเชลซีวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย